โอ้โห
เฮ้ย chapter 2อันที่3 แล้ว
โอ้โห ที่นี่ที่ไหน
โอ้โหเลยยาวไปนู่นเลย
อันนี้อะไรเนี่ย
โอ้โห
ไปไม่ได้โกทางนั้นทางออกก็แค่มึงออกไปไม่ได้ละ เอ้ยโชด
กูบอกเลยผม
ถ้ามึงจริงจริงวิ่งไปเลยเราจะไม่ต้องหยุด
แต่ว่าตรงไหนล่ะตรงไหนล่ะ ตรงไหน
มึงวิ่งไปทางตรงเลย
ยังไงก็เจอเว้ยไม่ต้องกลัว
ไม่เจอเราเฮ้ย
chapter 2จะมี
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บอะไรอะเดี๋ยว
เฮ้ยตรงนี้มันเก็บได้เหรอวะบูม
ไม่ได้เว้ย
อ๋อมันมีให้
เอ้าทำไม
เฮ้ยมี lantern มี
อยู่แล้ว
เรามีอ่ะ
lantern มี lantern มี
ทำไม
มีให้
lantern
เรามีวะ
ไอ้ที่เกมสื่อหรือยังวะ
เฮ้ยไอ้
ไอ้ที่เรากด shift แล้ววิ่งเร็วขึ้นกว่าเมื่อกี้มันหมายความว่าไงแปลว่าผี
เฮ้ยเดี๋ยว
chapter นี้มันจะวิ่งเร็วเป็น
lantern
The Flash เลยไง
เฮ้ยแป๊บนึงกูค้างไอ้เหี้ยแป๊บนึงกูค้าง
โชคมี lantern ไหม
lantern อยู่ไหนวะนะอันนี้
อ๋อมึงดูดิมัน
มีละ
moonwalk
โอเคทุกคนพบไป
speedrun
speed เตอร์เตอร์เตอ
ไปเจอ กำแพง
ร์เตอร์
อ้าว
เอ้าขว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 า
หัวโม่งเลย
เป็นทางขวามีทางขวาต่อ
กูบอกเลยนะเว้ยความเร็วขนาดเนี้ยแม่งยังหนีผีเหี้ยนั่นไม่ทันเลย
เดี๋ยวเก็บ stamina ไว้ด้วยเก็บ
อะไร
stamina ไว้ด้วยเก็บ stamina ไว้ด้วย
เดี๋ยวมึงเจอแจ็คพอตกลางทาง
เพลงมาพี่แก
ไปดิ
โอ้ยไม่ต้องห่วง
มันเป็นผีอะไรวะบุมตรงเนี้ย
ไป
อ๋อ
อ้าวเชียร์ละ ไฟนอลลิมิต
จิงจานที่
ฉันที่
ใจเจโจจีบุตรฟงชื่อ
โอ้โซวีไฟมารีบีแปลว่า
โอ้ย
โอ้ we
เราเจอ
กะลีมึงเป็น คนจีนเหรอมึงเป็นคนจีนเหรอมึงตาย
finally made
เดี๋ยวไอ้โชดเข้าไปแดกนะ
ก็มันจะตายแล้วไหมนั่น
โอ้ย
ไม่ตายได้ไงวะ
ไม่กูไม่ตายเว้ย
ไปทางขวาดิ
Search for the exit by using the spirit as your guidance อ๋อก็แค่เราแค่เดินตามไอ้ผีเสื้อกากๆไปเลย
ไม่รู้แต่ไกด์เราวิ่งเร็วขนาดเนี้ยมันคือผีมันวิ่งเร็ว
เอ้ยทางนี้
ไปเดินตามผีเสื้อ
กว่าเราเยอะ
ทางนี้ทางนี้
ไปครับเดินเฉยๆห้ามวิ่งนะห้ามวิ่ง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 
ไปต่อได้
ว้า
stamina stamina เดี๋ยว stamina หมดไอ้เหี้ยเราต้องใช้จูผีอีก
ห้ามวิ่งห้ามวิ่งเดินเดินเดินปกติก่อน
เสียงหลอนอะไรอย่างงี้มีละ
ผีอยู่ไหนวะ
ไม่มีหรอกบ้าเปล่า
เดี๋ยวก็มีเชื่อกูเดี๋ยวก็มี
เดี๋ยวผีเสื้อ ผีเสื้อ
อีกไม่นานหรอกเว้ยไม่นานเกินรอ
เราต้องหา White Spirit
เฮ้ย
ผีเสื้อ
Butterfly
กูกินข้าวไม่ลง
ไม่เกิดนะเนี่ย
ไปอีกไปต่อเดินตรงไปเดินตรงไป
นี่ที่นี่เป็นสวนเหรอบอก garden อ่ะเอา ตัน
ทางซ้ายเปล่าเฮ้ย
ตอนเฉย
หมอมาทางนี้แล้วมีประตูลับหรือเปล่าเฮ้ยทางนู้นหรือเปล่านู่นมันมีอีกอ่ะ
ไม่ใช่เราวิ่งไปจากทางนั้นเหรอวะ
พวกมึงไม่กลัวเลยเหรอ
ดูทาง อ่ะกูจะกลัวทำไม
กูกลัวกูกลัวกูก็กลัวเนี่ย ต้องมีทางนี้ไปอีก
โอ้โห
อ๋อแม่
มันมีช่องตรงนี้ด้วยไอ้เหี้ยชิบหายละ
ช่องเยอะแยะ ไปหมด
ถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆบอกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ก็มีนี่หว่า
โคมไฟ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 
อะไรคืออะไรอ่ะ
ตะเกียงตะเกียงเฮ้ยทำไมมันแดงๆแปลกๆวะ
ไอ้มันก็
จะไงจะไฟฝั่งไหน
โคมไฟมันก็ต้องแดงบอกว่าวะ
ไฟมันไม่ได้ต้องเหลืองเหรอวะ
แยกกัน แยก กันไป
เฮ้ยมันดูแดงแปลกๆ
แบบเราแบ่งทีมมาเป็นสองคนเว้ยเราแบ่งทีม
ไม่แบ่ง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 
โอเคโอเคช่างมันเถอะไปไปไปซ้ายก่อนซ้ายก่อนมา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 ตามมา
ไม่แบ่งไม่แบ่งตายหาพร้อมกันหมดเลยกูบอกเลย
โอเค
ทางนี้ก่อนใกล้สุด ไอ้เหี้ยกูไม่ไปกูกลัวชิงเฉียงฮันชี
จริงจริงฮังจีจริงจริงจริงโจ
ไอ้เหี้ยเจมแม่งกลัว jump scare สัตว์
สมาสลิกาโต โคนิจิวะ
เป็นทางต่อแล้วเนี่ยทางยาว
อาเมงสิงเป็งว่าเมงเป็งนิ่ง
ยาวแบบยาวเลยอะ
โอ้ย
ทำไมย่อทำไมแยกมัน
ทางนี้มันมีอะไร
แยกมันอย่างเยอะเลยสัตว์ เอ้าไอ้เหี้ยนี่มันก็กลับมาทางเดิมนี่
ดอกเอื้อนี่มันอะไรกันนี่
เอ้า นี่มันกลับมาทางเดินยาวนี่ ใช่ไหม
โอ้เชิต
เออไอ้เหี้ยมันเดินกลับมาทางเดินยาวไอ้สัตว์
As my mind is on me.
นาดูโตนะ
What do I see?
เนี่ยคือเขาวงกต ใช่ ใช่
What do I see? Hiding
อย่าหันหน้าไป
กลับ
in the
อันนี้กลับไปทาง
ตกใจ
world.
เดิม
เฮ้ย
งั้นลองไปหาผีเสื้อใหม่ไหมเผื่อมันจะมีจุดลับอีกที่หนึ่ง
ซ้าย
เสื้อมันหายไปแล้วว่ะ
ซ้ายไปได้นะเนี่ย
มันตัวไปแก
นี่ไงนี่
เดี๋ยวเฮ้ยทางนี่ไงทางนี้ผีเสื้อเฮ้ยแต่มึงก็ไปทางนี้ด้วยมึงเราไปทางนี้ได้ด้วย
ไม่นี่ทางเดิม ทางนั้นทางเดิม
โอ้ยกูจะออกตอนนี้เลยว่ะไอ้เหี้ย
อันนั้นทางเดิมอันนี้ทางใหม่ ไม่อันเนี้ยจริงๆมันก็ทางเดิมทางเดิมที่เราวิ่งไปตอนแรก
เหรอ
อ๋อ
อ่ะเออ ที่มันเจอทางตันอ่ะ
ลองไปใหม่ไหมเผื่อเราไม่เรา
โอเค
ทางใหม่อ่ะ
เจอ
ไปทางไหนกันทางไหนกัน
คือเราต้องไปไอ้ซอกที่เราไปวนตรงนั้นเมื่อกี้มันจะมีทางซ้ายเลี้ยวไปได้อยู่เราต้องกลับไปทางนั้น ยังไม่เจอ
โอเค
พวกมึงเจอผียัง
ยัง
ยังเอามึงไม่รู้หรอกมึงเล่นกันมาเนี่ยบุ๊
บูมอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวแล้วอยู่กัน4 คนแล้วเนี่ย
กูอยู่ในบ้านกูแอบมาหลบในบ้านเมื่อกี้กูเจอกูต้องวิ่งเข้ามา
โอ้นี่ไงบูม
ไหนวะ มึงอยู่ไหนเนี่ย
มึงเจออะไรบุ๊
นี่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  มันตัวดำๆมึงต้องระวังมันจะวิ่งผ่านเร็วมาก
อ๋อนี่
อ๋อกูเห็นอยู่
เจอเหี้ยอะไรกูวิ่งชาร์จมาตั้งนานเนี่ยไม่เห็นเจอตัวเหี้ยอะไรเลย
เมื่อกี้ตอนแรกๆเลยอะ
มันวิ่งวนเรื่อย
มันเล็กไหมตัวมันใหญ่
ตัว
ๆตัวมันลอยตัว
สูงกว่ามึงสองเท่า
เอาไง
มันลอย
สมุไรนั่นหรือเปล่าโอ้โหเยี่ยมเลยไอดอลกู
เอาชด ผิดทาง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 
โชด โชดทางนี้
เอาเหี้ยแล้วพี่โอเค
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่กล้าแต่โง่ไปหน่อย
มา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 
แต่ดูทางซ้ายไป
กูถือว่า League of Legends ก็รอให้เราเล่นมันอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ยนี่นุกหว่า
ตัวมันลอยใช่ไหมบูม
<laughs>
นี่สิงคริง
กูขอสาบานเลยเว้ยจะไม่มี chapter 3สำหรับกูอีก
ไม่โกโก้ไม่โกโก้ไม่มีทาง
เราติดตาม chapter 3
ไม่จะไม่มี chapter 3สำหรับกูเว้ย
key character เลยไหมมึงอ่ะ
เออมึง key character เลยนะเว้ยมึงไปไม่ได้เอ้ยตรงนี้มี save point checkpoint checkpoint
อาจจะเป็นพระเอกคนสุดท้ายมึง
กูโดนนี่
แค่เสียงฉีดน้ำกูยังตกใจจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย อะไร
เวลามัน อะไร
กูโดนจำไอ้เหี้ย
What
อะไรแม่
เอาโชว์ไปไหนวะเอาเดี๋ยว
อยู่ตรงนี้กูอยู่ข้างนอกแล้ว
ไอ้เชี่ยเชื่อไหน
In the wood
อย่าหัวเราะอย่างนั้นดิเฮียไม่ใช่
ทางนี้ก็มี ทางนั้นก็ไปได้ทางนี้ก็มีเว้ย
เอ้ยมันมืดจังวะอยู่ดีๆตะเกียงมันก็มืดควายเลยเนี่ย
แกโง่เลย
มันแดงๆอ่ะ
เกียร์มันโง่ไอ้เหี้ยมันเลยเป็น
แยกกันละแยกซ้ายขวา
มีทางแยกวะไปดิวะ
ซ้ายซ้ายซ้ายหน้าไป
เฮ้ยทางซ้ายมันดูแปลกๆว่ะหน้าไป
ไม่เว้ยไม่น่าไปทางเลยน่าออก
เฮ้ย เอ็กพอย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โดนอีกแล้ว jump scare มี jump scare ทุก save point เลยสัตว์
jump scare ตุ่มเฮียตาย
ต้อง save ต้อง save มันไปไหนต่อวะ
ไม่มีเลยไม่มี
นี่จะบอกว่ามันนี่จะบอกว่าเป็นแค่ save point อะแค่แบบเผื่อ
ไม่
เจอ
ที่พักพิงใจ
ศาลาพักใจ
ตัวละครกูน่า
เฮ้ยเดี๋ยว
มันสรรหาทำ
กลัวมาก
Roblox ให้มันหลอนขนาดนี้ได้วะเนี่ย
เอ้ยต้นไม้ต้นไม้
นี่ทางนี้มันมีไปไม่ใช่เหรอไอ้โชดกลับมา
เฮ้ยนี่ไง
นั่นไง
โอ้ เออนี่
เอาเจ้า
ไงนั่นไหนวะ
มันไม่ใช่กูตะเกียงไอ้สัตว์
นี่ผีเสื้อน่าอยู่ที่นี่
อยู่ในน้ำหรือเปล่า
หาดิ
เจอ
อายุ
มีเลย
หาย ห้องกากๆไอ้
เฮ้ยหรือมัน อยู่ในนี้วะ
เหี้ย
ไม่มีเดนี่
อะไรวะไม่มีอะไร
แมง
ก็นี่ไงการ์เด้น
หาการ์เด้นอะต้นไหนผีเสื้อวะ
ไอ้เหี้ยเหรอมึงมา มึงมีไว้ทำไมวะเฮ้ย
แล้วการ์เด้นมันไปไหนต่อได้อะ
อาจจะมีทางลับนะ
เดี๋ยวมันไม่มีผีเสื้อเนี่ย
เออเป็นไปได้
แต่ทำไมตรงนี้
อืม
ผีเสื้อมันต้องเรืองแสงไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ส่วนนี้
ไม่รู้แต่กู
ทาโร่
ไม่อยากเล่นแล้ว
ไปกลับกัน
ริวทาโร่โดจิมะ
เฮ้ย เอ้ยเพิ่งนะกูขอทดลองหน่อย
ทดลองอะไร
ในทางออกอยู่ไหนวะ
ซ้าย ซ้ายได้อีกซ้ายได้อีกซ้ายได้อีกซ้ายตรง
ไม่ได้ ไปที่มึงอ่านน่ะมันบอกว่าอะไรนะ
อันนี้ทางเดิมปะ
ตรงไปเลย
ไม่
ผมได้ก็
ไม่
สองทางเรานี่แล้วไงเราเคลียร์หมดแล้วทางนี้เลย
ข้างหน้า checkpoint ข้างหน้ามี checkpoint
กูแป๊บนึงได้ไหมอย่าเพิ่งเดินได้ไหมเรากูแป๊บนึงได้ไหม เออกูแป๊บนึงได้ไหม
เนี่ยไปพักใน checkpoint กัน
อยู่อย่างนี้ก่อนอยู่อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูแป๊บนึงนะ
อะไรมึงเนี่ย
ปิดประตูปิดประตู
กูรู้สึกว่ากูต้องเปิด Spotify
เปิดทำเหี้ยอะไร
เดี๋ยวกูหัวใจวายตายต้องเปิดเพลงดังๆเลย
รัวกู ลบล้างความ
อย่างน้อยแบบผีจำตะแกกูได้แบบได้ยินเสียงเพลง รื่นลมชมจันทร์
จะได้เคลียร์ chapter นี้สักทีเหี้ยไป
ไป ไอ้โก้ หายกลัวแล้วเว้ย
ประตูเปิดตรงไหนวะอ๋อนี่ประตู
ฝึกใส่แล้ว
ชอบเหี้ยแล้ววะ
<laughs> ประตูชนหน้าเลย
เกมผีจะมีบั๊กโง่ๆด้วยเนี่ย
เข้าบ้าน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 
เหี้ย เหี้ย
โอเค
เข้าบ้านเข้าบ้าน
กูเชื่อมึงแล้วว่ามันมีตัวอะไรแปลก
อ่ะแดบิดชนที่กูหลง
กี้ใครโดน
เชียงเฉียนที
ต่อ
เมื่อกี้ใคร
สวยแล้ว
เฮ้ย
โดนเมื่อกี้
ไอ้
เป็นประตูพ่องไงเหี้ยเป็นประตูพ่
ใคร
กูนั่นแหละ
องอ่ะเหี้ย
เมื่อกี้
คนนำเนี่ยโดนเลยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ใครโดนฆ่าไป
ๆมันบินได้ใช่ไหมมันบินได้ตัวดำๆเหมือนที่
โคตรเร็วเลย โคตร
เออ
มึงบอกเป๊ะเลย
เร็วเลย
มันไวมากเลยเว้ย
กู react ไม่ทันเลยไอ้สัส
ไวเกิน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโชดู
ไอ้เหี้ย โดนโฉบเลย
อินซีทะเยืนฟ้า
ไอ้เจมส์
ฮัลโหล
ไปรับไอ้โชดดิพวกกูรออยู่นี่
ฮัลโหล ไอ้โชด
ผม
ไอ้โชว์มันเก่งมันเดิมเองได้เลย
ว้าว
เดี๋ยว
มึงอยากให้มันเข้ามาขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้ทุกคนเป็นไฟทุกคนเป็นไฟทุกคนเป็นไฟ
ไอ้โชจะหาเราเจอยังไงวะไอ้สัส
โอ้โห
คนน่ากลัวเลย ไอ้โก้มองหน้าโกโก้
ไหนวะ เออดีว่ะ
อยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า
โอ้ยหมา เฮีย เฮ้ยหาหน้าไปเลยเว้ย
ปิดทำเหี้ยอะไรมันเข้ามาไม่ได้
ปิดไฟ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 
ปิดไฟปิดไฟ เอ้ยถ้ากูเปิดประตูมันจะมา
เสียงอะไรวะ
ไอ้หลับ
เสียงใครนอนวะ
โกโก้หลับแล้วเหรอ
เสียงอะไรวะ
กูเลยเปิดไฟมาเฮียเดี๋ยวมีคนแอบส่องกูไอ้ห่า
แอสอะไร
เฮียเดี๋ยวยื่นคอมาทำไงอ่ะไอ้เฮีย
อี หล่อนมันเข้าเส้นนี้
กูเป็นคนที่เล่นแบบพวกอย่างนี้ไม่ค่อยจะได้เพราะกูเล่นแล้วกูจะเก็บไปแล้วกูจะจำแบบจำฝังลึกแล้วกูจะกลัว
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
ระวังนะก็
มันมาแล้วมันมาปิดไฟปิดไฟ
นี่ไงเสียงมันเมื่อกี้
เสียงเธอ
เปิดประตูดิ
เสียงโทรศัพท์สั่นเลยฮะ
เฮ้ยมันเปิดประตูเอง
มึงเปิดไอ้โง่
มันอยู่มันแคมป์
เสียงมันร้องเพลง
ยัง เสียงหมาโดนเตะเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยตัวทำเหี้ย โอ้มึงต้องรับกูเล่นแน่ๆมันเจอกูไอ้พวกเหี้ย
เฮ้ยยินเราออกไปเลยเราวิ่งเลยว้าวิ่งไปแล้วไอ้เจม
มาไว้มาไว้เอา
วิ่ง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 ไปไปไปมึงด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 ึง
อ๋อยัดแม่ไม่ได้กูหา
ดึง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 
ทางอีกแล้ว
ดึง อ๋อล่ะเด็กๆเอ้ยเรารอแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยมีทางต่ออีกสัตว์ เฮ้ยเหี้ยชิบหายเลย เอาไงดีวะ
ไม่มี save point ด้วย อันนี้ห้อง save ห้อง save ห้อง save ห้อง save
เฮ้ยเข้าห้องเต็มก่อนยี่มันหมาเหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
กูจะจับลงตรงได้ไหมเนี่ย
ยังดีห้อง save
เพลงไม่ช่วยอะไรเลยว่ะ กูเปิด Spotify ตรงสุดอ่ะ
ไม่มันจะช่วยก็ต่อเมื่อเกมเนี่ยมันเข้ามาในเซิร์ฟเล่นห้องเล่นกันได้20 คนขึ้นไปเว้ย
เออเว้ยมันไม่หลอนหรอกอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> วิ่งกระจุยแต่มันก็โดน
มันเลยผีกลัวคนแท้
ไอ้เหี้ยผีเลือดแดกไม่ถูกอ่ะไอ้เหี้ย
กำแพงฝั่งนี้ฝั่งซ้ายอยู่ซ้ายเรา ฟังเสียงไง
มึงรู้ได้ไง
ก็ได้ยินเสียง มึงไม่เปิดเสียงเกมเหรอเจมส์
กู
แม่กูปิดจะบอกว่าอย่างไรก็จบเลย
ฝั่งโซนที่เราเพิ่งไปซ่อนกันมาครั้งเดียว safe zone เก่า
โอ้ไม่ต้องแล้วกูเล่นแน่ๆมันเจอกูแล้วมันเจอกูแล้ว
โอเคงั้นวิ่งไปเลย ไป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 เด็กๆวิ่ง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 
ตอนนี้เรียบร้อยเหี้ยโดนแดก
วิ่ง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 ไปไปไป ตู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 
ไอ้เหี้ยนี่กูเป็น
โชว์อยู่ไหนก่อนเรายังหาโชว์ไม่เจอเลย
กูอยู่ที่เริ่มต้น
ไปทางซ้ายทางขวาเฮ้ยทางนี้มี safe zone safe zone ทางนี้ safe zone
เลย
เฮ้ยกูไม่กล้าเข้าไปว่ะ
ไอ้ควายเอ้ย
safe zone อยู่ไหน
นี่ตรงไปเนี่ย safe zone เข้าไป
อ๋อ
มีไหมมีนะปิด โอเค
หา safe zone สัก safe หา safe zone สัก safe
มันเป็นฮีโร่อะ เอางี้นะทุกๆครั้งที่ผีเจอไอ้โชว์เราจะวิ่งออกไปเลยนะ
ใช่เออว่าผีจะอะไรเฮียโจ
แล้วมันไปประกบกับไอ้โชนแล้ววิ่งเจอมันพอดีตายห่าหมดเลย
แม่
เฮ้ยมันเหลือตรงมันเหลือตรงไหน
ไปดิ เหี้ย
ไปดิทางกลางทางซ้ายมี
ไอ้โชนมันยังไม่เจอเลยมันบอกว่าเปิดประตูเปิดประตู
เจอประตูแล้วเนี่ยกูเจอประตูเนี่ย
แล้วมันเจอผี
ชิบหายแล้วคนเอ้ยนี่ garden เดี๋ยวนะ
นี่มันก็ที่เดิมไม่เหรอ
เนี่ยกูเจอประตู
แล้วมึงเจอผีเสื้อยัง
เฮ้ยมึง
ต้องหาผีเสื้อ
ยัง
ผีเสื้ออยู่ไหนวะ
ผีเสื้อราตรีผีเสื้อหลงผิดผีเสื้อหลงทาง
ผีเสื้อลิโก
ผีเสื้อปีกหัก
ผีเสื้อปีกหัก
ไม่ใช่เราต้องออกจากที่นี่
ออกจากเกมนี้
มันมืดเกินไปกูมองไม่เห็น
เขากดกว้างไปไอ้สัตว์
ใช่
ไม่ผีวิ่งเร็วไป
เอางี้ทุกอย่างแย่เว้ย
เป็นทุกอย่าง เอาล่ะเราควรเดินอย่างระมัดระวัง
เดี๋ยวฟังเสียงก่อนรอก่อน
ไอเกมที่นี้เอาเสียงได้ด้วยเหรอวะ
ได้สิมันต้องฟังเสียงผีถ้ามึงเห็นหน้ามันมึงก็ตายแล้วกูบอกเลย
โทษมึง
นี่ไงต้นกำเนิด
chapter 1เว้ย chapter 1อ่ะมันวิ่งเราวิ่งเร็วกว่าผีเยอะมาก
กูเห็นแสงเยอะอะไรข้างบน
ไหนบูม
เอ้าไม่ใช่
นี่หล่นยา
ไปกัน ได้เวลาไปแล้วสหาย
ทำเลยเพื่อน
ไม่ลอยโชดเดินไปเจอผีกัน
เหี้ยอะไรวะ
ช่วงมันเจอประตูแต่เรายังไม่เจอเจ้าสิ่งเล็กที่เล็กๆที่เรียกว่า butterfly
อ๋ออัน
ฉันจะเดินต่อไป
โอ้ยแค่ chapter สุดท้ายแล้วทำไมมันเล่นยากจังเวะ
เดินเข้าไปใน ไปจากนั้นเลยแล้วกูวิ่งเข้าบ้านดีกว่านี่กูตาย
โอเคเพื่อนเตรียมตัวตายมันมา
เฮียเอ้ยหลังเลย
จริงเหรอ
โอเค
ขี่หลังเลยเมื่อกี้เลยเฮีย
ไม่ได้แดกกูหรอก
มีไหนวะมีไหนวะ
หลังพวกมึงอ่ะมาแก้มันจ่อหลังเลยเว้ย
จริงเหรอมองไม่เห็นเลยไหมเอ๊ะกูปวดเยี่ยวพี่เยี่ยวได้ไหม
กูได้เสียงเพลงมาแต่ไกลเลย
เอ้า
ฮัลโหล
โชคมึงได้ยินเสียงคนเปิดปิดประตูปะ
ไม่
เออมึงตามหาคนอย่างคนคือปิดประตูเว้ยนั่นคือพวกเรา
อยู่ใกล้การ์เด้นอะ
แต่โอ้ไม่อยากออกไปเลยสัตว์อะโอ้ออกมา
อาจจะอยู่ตรงไอ้โชดก็ได้
ไอ้เจ้าเปิดไปแจ็คพอตแตกไอ้นั่น
ไอ้โชดมันมี jump scare ไหมตัวเนี้ย
นี่
มีดิทุกตัวผีทุกตัวมี
เห็นหน้าเหมือนกันไหม
ไม่คนนี่เหมือนกันเลย
ที่ตอนผีมันหน้าไม่เหมือนกันเว้ยแต่พอดู jump scare มันก็หน้าเหมือนกันเลย ขาวๆอ่ะ
อ่ะไปกันเถอะทุกคน
หลายมือนี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงวะ
ผู้หญิง
ฮัลโหล
เอาละได้เวลา speed ละ
ไม่เจอผีผู้ชายเลยใช่ไหมเนี่ย
เอา
เหี้ยเหี้ย
ไปไป
ลืมประตูหนีบเหี้ย ร้องจักเลย ฮัลโหล
อย่างเงี้ยนะเที่ยงคืนก็ไม่จบเลย
เนี่ยถ้าเรายังหา
มันยากเกินไปงั้นเราข้าม chapter ไหม
โอเค let's go let's go let's go
โอเควิ่ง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 
เดี๋ยวพี่ทางมาวะ
เราจะวิ่งกลับไปทางเดิมทำเหี้ยอะไร
กูกลับไปไกลๆไอ้สัตว์ไอ้บ้า
ทางนี้ทางนี้ ทางนี้เปล่า เฮ้ยเร็วรีบตัดสินใจเหี้ยผียังอยู่เหี้ยแล้วเป็นผีใหญ่ speed ด้วยเฮ้ย แสงสว่าง ผีใหญ่ speed ตรงไหน
ไม่รู้ safe zone อยู่ไหน
safe zone อยู่หน้าเรานี่
หา safe zone ก่อน
นี่
เฮ้ยนี่ safe zone
ห้องเหี้ยนี่ไอ้สัตว์
ปิดแม่ง
เปิดประตูทิ้งเอาไว้เปิดประตู
โอ้ยควาย
safe zone ทิ้งเอาไว้ไอ้เหี้ยแม่ง
เยอะ เชื่อไหม เยอะตกใจหมดเลยเยอะตกใจหมา
โอเค
โอเคโอเคโอเควิ่งต่อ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 เดี๋ยววิ่งจะเจอจนกว่าจะเจอ
<laughs>
เผลอไปเจอเฮียแมป
กูก็อยู่กับมึงเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ใช่
ไอ้โชด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาหัวไม่ใช่
อะไรไม่ใช่
เฮ้ยกลัวตรงนี้ว่ะเพื่อน
เออว่ะ
เฮ้ยทางนี้ซ้ายเข้าได้มา
มีเลยไอ้โชดมึงรอดนะ
เจ็บแม่ ยังตายโอเค
มึงตายใช่ ไหม
safe zone เหรอ safe zone เหรอ safe zone เหรอ safe zone safe zone
safe zone ใหม่ safe zone ใหม่แต่ทางนี้มันตัน
ไอ้ทางนี้มีเปล่า
ไหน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 
เฮ้ยทางนี้มี
เฮ้ยเหี้ย
เอ๊ะ
เปิดประตูดิเหี้ย เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ทางเดิมเหรอวะ
ทำไมมันมีสองประตูวะแปลว่าทางขวาจะมีไว้อันนี้อันใหม่ไว้เพราะมันมีสองบานเลยประตูเปล่าวะหรือเป็นอันเดียววะมีอันเดียว
นี่ไม่ใช่เราวิ่ง
ไงสองประตูก็เฮี้ยละ
เพราะที่เหมือนตาฝาดเห็นสองประตูเลย ไอโก้
มันอยู่ที่เดิมไงไม่รู้เลยวะ
เอางี้เว้ย
เราไม่ออกไปเว้ยก็ไม่มีใครเราปิดมั่วๆเว้ย
คือ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าอยู่หน้าห้องเรา
แล้วก็กลับมาห้องเดิมอ่ะ
มีอะไรเลยเฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหล
เปิดประตูดูดิมันจะวิ่งผ่าน
คือไอเชิญแม่งไม่น่าตายก่อนเลยเว้ย เฮ้ยเชี่ยอุ้ย
ไอ้เชี่ยฉันอยู่ข้างใน
เชี่ยแม่งตัวเบลอเลย
มันไม่ได้ยินนี่มันเดินนี่
บล็อกไลน์ไม่คอนเทน
เออมันเดินแต่มันผีตัว หน้าโคชิบหายไว้วอลเชี่ยเห็นแล้วเชี่ยใส่
เอาไงเอาไงเอาไง
รอยโชว์โดนก่อให้ออก
โคตรเหี้ย
แม่
เป็นจริง
โย
เป็นเรื่องจริงพวกมึงทำแบบนั้นไม่ได้นะโก้เนี่ยเพื่อนมึงจะตายตั้งแต่โดนบีบคอตอนแรกแล้วมึง
ที่ เทวดาเว้น ที่ตาม
หากินจากเพื่อนไม่ได้
ได้ไอ้เรา
เป็นเรื่องจริงอะกูจะนั่งแล้วนอนอยู่ในเนี้ยใช้ชีวิตอยู่ในเนี้ยไปแล้ว
ที่นี่หรอก
แล้วมึงจะแดกยังไงวะแดกข้าวเลย
กูก็รอความตายอย่างนี้ไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาเจ้า ที่แวะที่นั่นแบบ
ไอโชว์โดนก่อนไง
ที่ก็มาปักแว่
อ้า
มันมาแล้วแมป แมปตาย
ไอ้แม่ อาการเป็นไงบอกหนูที
กูตายเลยเหี้ย
นี่ทำแบบเขียวตั้งจากรถเล่น
โอ้ยเหี้ยพายแล้วเหี้ยเหลือกันสามคนสองคน
แล้วก็ได้ยินมาครับ
มึงจะปิดประตูใส่หน้ามันทำไมเรา
ไม่มันวิ่งเข้าไปข้างนอกอะ
ก็ไม่ เออมันวิ่งออกไปเอง
เดี๋ยวกู
โชดสวัสดี
โชดมีเพื่อนไปหา
กลัวเหรอ
ไปเจอแล้วโอ้
มึงแล้วโชด
กูตายเหี้ยกูตายคนเดียว
เจแม่บอ
โชดมึงเจออะไร
เจอเพื่อน
ไปกูเจอยิ้มแบบเว้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่มันตายไปอยู่เป็นเพื่อน
แล้วแม่งแบ่งเป็นสองเนี่ยสองทีมแล้วไอ้โก้เป็นไงล่ะ
มันเดินอยู่แถวเนี้ยผีมันเดินอยู่แถวเนี้ย
ความจริงมันโหดร้ายใช่ไหมแล้วโก้อยู่ดีเราก็แบ่งเป็นสองทีมเลยไอ้เหี้ย เผลอๆมึงอาจจะต้องไปเดินคนเดียว
ไม่เกินใหม่ไงถ้าชีวิตจริงอ่ะตายเราไม่เกินใหม่ไง
เผลอๆไอ้เหี้ยต่อไปมึงอาจจะเป็นรายต่อไปที่ต้องอยู่คนเดียวเว้ย
เฮ้ย กลับมาทางเข้าดีกว่านี่กูเดิน
เอาไงดีเพื่อนเจมส์
โอเคพวกมึงไงพวกมี SC ใช่ไหมพวกมึงกดไปเว้ย แล้วตรงกลางอ่ะมันจะเขียนว่า leave เว้ยที่แปลว่าออกอ่ะมึงกดเข้าไปเว้ยแล้วมึงกดโอเคเว้ย
เดี๋ยว
ไอ้กด leave เว้ย นั่นแหละแล้วมึงก็ออกไปเลยแล้วก็การกระบัดกูก็โคมออกไปเลยเว้ย
ไอ้กลัวอะไรมันไม่
แล้วก็ไม่ต้องกลับมาเล่นเกมที่นี่แล้วเว้ย
ดีมันต้องมี part 3ต่อ
เดี๋ยวแป๊บนึงกูไปกินนมเพิ่มพลังก่อน
โชดหายไปไหนอะ
ไปเยี่ยมแป๊บนึงไปปลดปล่อยความทุกข์
เฮียมึงไปดูหน้าประตูมึงเนี่ย
โชด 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 เอ้าโชดวาร์ปหายไปเลย
ขอไปเยี่ยมแป๊บนะโก้เนาะ เฮ้ยชิบหายแล้ว อาถรรพ์เหรอวะ
เอ้าเหี้ย
ก็ออกไปได้ไอ้เหี้ย
กูไปเยี่ยวแป๊บ
โอเคกูถ่ายเฟซรอเลยแล้วกัน
กูไปเยี่ยวปวดเยี่ยว
ไอ้เชี่ยโชดไปแล้วว่ะเพื่อน
โชดหลุดไอสัตว์
ชิบหายเพื่อน ไอ้เหี้ยแม่มึงเผชิญสิ่งเดียวกับไอ้โชด
มา
เจมส์วิ่ง
ออกเถอะ
วิ่งออกไปมั่วๆเลยเจมส์
ไปไปไป
ไม่กูออกนะกูพอละกูไปแดกข้าวแล้ว
แย กกันสามคนใครตายก็ตัวใครตัวมัน
ไม่กูไปแดกข้าวแล้ว
เฮ้ย เอาจริงไอ้เหี้ยมาละ
กูกลัวว่ะกูกลัวเจมส์มึงก็กลัวกูรู้
ใช่กลัวมาก
เอา โชคดี
ไอ้เหี้ยเจมส์มันกลัว jump scare เว้ย
เอ้ยพี่เอพันดินเปิดแล้วไปละ
ใช่เหรอ
เออ
เออวันนี้เปิดอัพไปพอดิน
โอเค นี่อัปเดตแล้วโอเคสวย
เหี้ย วู้
เฮียแม่งน่ากลัวชิบหายเลยอะ
ไอ้เหี้ยไม่ปวด
เจอเหี้ยอะไร
เสียว เอ้าโอเคเก็บไว้เป็นสคริปต์ไว้
ควายแล้วมันอยู่